English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็ลุกขึ้นมาสอนคอร์สออนไลน์นีน่านะคะ ก็เลยอยากจะสอนบุคลิกออนไลน์กับเขาบ้าง อยากให้คนมาเรียนเยอะๆค่ะ I'm aiming high. I'm aiming high. ฉันตั้งเป้าหมายเอาไว้สูง มีคนอยากเรียนกับคุณครูนีน่าตั้งหลายคนนะคะ พูดถึงเรื่องบุคลิกภาพก็ต้องนีน่าเลยเป็นงานถนัดของนีน่าเลยค่ะ This is my speciality. This is my speciality. นี่คือสิ่งที่ฉันถนัด Speciality Speciality สิ่งที่ชำนาญเป็นพิเศษมาเรียนกับครูนีน่าที่นี่ล่ะค่ะ ใช่เลย You've come to the right place. You've come to the right place. คุณมาถูกที่แล้ว คนอยากเรียนกับครูนีน่าโอ้เป็นร้อยแล้วอะค่ะ วันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ